จะมาสาธิตการทำ เข้าแบบบันไดนะครับ บันไดตัวนี้ก็จะสร้างขึ้น5ขั้นนะครับ เราจะใช้ลูกนอนนะครับ25เซนนะครับส่วนลูกตั้งเราจะใช้20เซนนะครับ ส่วนลูกนอน25เซนก็เท่ากับ25คูณด้วย5ลูกนอนนะครับก็จะได้เป็น ระยะแนวนอน1เมตร25เซนนะครับ ส่วนลูกตั้งใช้20เซนนะครับคูณด้วย6ลูกตั้งนะครับเท่ากับได้กับความสูง120นะครับพอดีนะครับ120เซนเป็นระยะ ความสูงของ ลูกตั้งนะครับทั้งหมด ต่อไปผมจะทำการปฏิบัติการเข้าแบบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับ เมื่อได้ดังนี้แล้ว เราก็จะทำการเขียนเป็นลูกบันไดนะครับก็จะ ทำเป็นลูกบันไดให้ได้ตาม ที่ต้องการนะครับคือมี5ขั้นนะครับแล้วก็เราจะได้ระยะ ความยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็วัดความยาวนะครับ ได้1 เมตร 11 เซนนะครับก็จะวัดทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายแล้วก็ทำการขึงเชือกไว้เป็นท้องลูกบันไดนะครับเป็นท้องลูกบันไดต่อไปนี้ผมจะทำการเข้าแบบนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับในกรณีที่ พื้นที่จะรับลูกบันไดนะครับต่ำกว่า ระดับที่เราจะหาได้นะครับเราก็จะต้องทำการเข้าแบบเสริมขึ้นมาก่อนนะครับคือการ ใช้ไม้เข้าแบบเป็น ลูกคานขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะรองรับ ท้องบันไดนะครับต่อในต่อไปนะครับ ก็ทำการเข้าแบบเลยนะครับตอนนี้ ไล่ไปตามไม้กระดานครับเพราะมันจะตกแล้ว อีกก้อนนึงบีบออกมา โอเค บีบออกมา โอเคนะครับเมื่อ ไม้กระดานติด เดี๋ยวทำสองชุดทำสองชุด อีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาใช้ได้เลย โอเคครับผมครับตัวนี้เลยครับ ครับเมื่อได้ไม้2ชุดแล้วนะครับถ่ายตรงนี้ด้วยนี่ถ่ายที่ไม้2ชุดนะครับ ก็จัดตั้งไว้วางไว้แล้วก็เราจะเข้าให้เสมอเส้นแดงที่เราหาไว้แล้วนะครับตามระยะนะครับ อ้าวพี่กรณ์มาดูทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะไล่ไปทางจากทางนี้ เราจะต้องยิงคอนกรีตนะครับตอนนี้ เปลี่ยนลูกกระสุนนะครับ เป็นลูก ST 50นะครับใช้สำหรับยิง ติดคอนกรีตนะครับ โอเคนะครับเมื่อเสมอก็ยิง ดัดให้เข้าเส้นนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับได้ตามต้องการนะครับตอนนี้ ได้แล้วนะครับ อีกแผ่นนะครับยกขึ้นมานะครับ มาวางไว้สำรองแล้วก็เอาไม้ตัวนั้น มาปูนะครับนั่นแหละ เพื่อที่จะรองรับ ไม้ท้องคานบันไดนะครับจะเป็นไม้นิ้วครึ่ง3นะครับ ดูหน้าไหนตรง โอเคหน้านี้ตรง ประกบเข้าไปเลยครับ วางทับตัวนี้เลยครับ ดูไว้เสมอนะครับดูไว้เสมอ ให้เสมอด้านนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วระวังเชือกอย่าให้เชือกขาด มันจะได้พอดีกับระดับที่เราหาไว้พอดีนะครับ โอเค ตัวนี้ยิงไม่ต้องมากนะครับ ห่างๆก็ได้นะครับ ดูพี่ก้อนเสมอไหม ดูให้เสมอนะอย่าให้แลบนะเดี๋ยวแกะแบบแล้วจะลำบาก โอเคนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้ว มาถ่ายทางหลังบ้างมาถ่ายทางหลังบ้าง ดูให้เพื่อนๆได้ดูได้ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก็ วางมาแบบนี้ครับเถิบเข้าไปนะครับ ดูไว้ให้ได้ดิ่งตรงนี้เถิบเข้าไปหน่อยโอเค เราจะยิงตัวบนนี้ก่อน ยึดตัวบนก่อน ไล่ออกมา ไล่ออกมาไล่ออกมา โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นลูกคอนกรีตนะครับ พอดีไหมตัวนี้ เติมเข้าไปอีก นั่นแหละใช้ได้เลย ได้แล้วนะครับส่วน ระดับนะครับระดับท้องบันไดก็จะอยู่ตรงเชือกนี้พอดีนะครับก็จะได้กับแนวเชือกพอดี นะครับ เมื่อได้ตามแนวเชือกเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เราจะทำการใช้ นิ้วที่3นะครับ ตีพาด เพื่อที่จะเป็นท้องคานนะครับ ครับ เมื่อได้ไม้หน้าสามมานะครับต่อไปเราก็จะทำการ ทำไม้รองรับท้องบันไดนะครับ การทำไม้ท้องรับบันไดก็ครั้งแรกเราก็จะปาด ลักษณะ แบบนี้นะครับเอียงๆไปก่อนนะครับโดยคร่าวๆเพื่อ เราจะได้รู้ว่า จะทำมุมเท่าไหร่นะครับเอาพี่กรณ์จับดูส่วนทางนี้ก็จะให้เสมอเส้นแดงนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเสมอกับเชือกพอดีนะครับเป็นท้องนะครับ โอเคนะพี่กรณ์ เอาดันขึ้นมาอีกนิดนะครับยังไม่เสมอเส้นแดงครับ โอเคครับได้แล้วครับข้างล่างได้ไหม
ได้
เมื่อได้แล้วนะครับก็ทำการใช้ฉากนะครับประกบเข้ากับ คอนกรีตนะครับที่ได้เสมอแล้วก็ทำการขีดนะครับ โอเคครับแล้วก็จะไปทำการตัดก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเมื่อได้มาแล้วก็มาใช้วงเดือน ตัดออกนะครับเป็นตัว นะครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็พาไปลองประกบดู โอเคนะครับก็ เรียบสนิทดีนะครับ ส่วนด้านล่างคราวนี้ก็ทำการขีดไปตาม ท้องกระดานนะครับ แล้วก็ทำการตัดต่อไปนะครับ ครับเมื่อได้มาแล้วก็ทำการทดลองเลยครับ ลองวางให้เสมอครับ โอเคนะครับ ได้ จะได้ลักษณะแบบนี้ เราจะใส่ระยะห่างกัน ประมาณ 35 เซนนะครับเดี๋ยวก็จะทำการตัดแบบนี้ทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วก็จะทำการติดท้องบันไดนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการ ประกอบ ไม้ท้องพื้นของบันไดนะครับบันไดท้องเรียบนะครับ ก็ทำการ ประกอบเลยครับประมาณนี้ พอเราตอนเราแบ่งระยะแล้วนะครับก็ได้จะได้ช่องประมาณ34เซนนะครับ ได้ไปทั้งหมด5ตัวครับ ให้เสมอริมไม้ เสมอนี้ เอาดันขึ้นมาดันมานิด เอาเสมอเส้นแดงนะครับ ด้านข้างก็เสมอริมพอดี ตรงนี้ก่อน โอเคครับ ทีนี้ดันแบบนี้มาหน่อยครับให้เสมอกัน นั่นเลยครับใช้ได้เลย โอเคเอาตัวต่อไป เข้ากลางนะครับตัวนี้เข้ากลางครับเดี๋ยวเอาข้างบนให้ได้เป็นเกณฑ์ก่อนครับ ถ้าเข้าตัวนี้เข้ากลางนะครับไหนๆขีดกลางเห็น
นี่ถูกแล้ว
ได้แล้วนะ เข้ากลางไว้ พร้อมจริง ตัวต่อไปครับตัวนี้ว่ากำลังไว้ วางท้องคานนะครับตัวนี้ท้องบันไดครับบันไดท้องเรียบ
บอกมันไม่เลือก ว่า
เข้าตรงกลางนะครับ โอเคครับ ได้ครับได้ เข้ากลางยัง พออยู่ครับเดี๋ยวมีไม้โครงขึ้นมาค้ำยันอีก น่าจะพออยู่ครับ เบอร์ริมนะ ได้ ครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะทำการ วางเสารับน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะทำการปูไม้อัด กระดานอัดเป็นการต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับ เรื่องราวต่อไปชมกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ